อีหยังเก้าสามยี่สี่ว่าแม่นติ ตอนเรียนนี่บ่ได้ตั้งใจเรียนเลยแม่นบ่ รู้เห็นเช่นชัดมันเป็นสำนวนไทยตอนใด เวลาที่ฟ้าสอนลูกน่ะไอ้อย่าเพิ่งเข้ามายุ่งได้บ่
อ้ายก็เป็นพ่อมันคือกันสาส่ำนี้นี่อ้ายสิเว้าอิหยังบ่ได้ติ
อีหยังนี่เก้าสิบแปดคะแนนสองข้อที่เฮ็ดผิดกับเพิ่งสอนไป ยังสิมาเฮ็ดผิดอีกอยู่ แล้วนี่อีหยัง รู้เห็นเช่นชัดมันเป็นสำนวนไทยตอนใด ฮะ คือบ่เคยได้ยิน ถ้าเป็นจังซี่ก็บ่รู้ว่าสิสอนจังใดแล้วล่ะ
พอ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 ต้องได้เจ้าเก้าสิบแปดคะแนนมันเก่งเขาแล้ว ที่จะบอกเขา
ข่อยบอกจะเทื่อแล้ว เวลาลูกเหตุการณ์บ้านน่ะบ่ให้กินอีหยังเด็ดขาด มันหนีก็ดู
ไม่จัง นี้
บอกจะเทื่อแล้วไอ้โชค เวลาที่ฟ้าสอนลูกน่ะไอ้อย่าเพิ่งเข้ามายุ่งได้บ่
อ้ายก็เป็นพ่อมันคือกันสาส่ำนี้นี่อ้ายสิเว้าอิหยังบ่ได้ติ มันของก็อยู่ปสองนึงน่ะ
ไอ้บ่เข้าใจอีหยังดอกปสองนี่ล่ะคือจุดสำคัญเลยเด้อปสามนี่คือจุดเปลี่ยนของการเรียนรู้เลยเด้ไอ้โชค หรือไอ้อยากให้ลูกเป็นคือเฮาสองคน
เจ้าว่าหยังเจ้าก็ถือเบิดล่ะ
เอ้า ก็แม่นความข่อยเว้าบ่
นี่ล่ะ เอ อเจ้าก็ถือเบิดนั่นล่ะ
เป็นหยัง ปกติก็คือบ่เคยเห็นมายุ่ง แล้วตอนนี้เป็นหยังอยากเป็นพ่อที่ดีขึ้นมาติ ฮัลโหลจ้าพี่นาง ลูกเจ้าเรียนโรงเรียนอินเตอร์แม่นบ่ ปกติเขาเฮ็ดข้อสอบกันแบบใดหึ ข้อยว่าสิเอามาสอนลูกซั้นเดะ อ๋อ จ้าจ้าจ้า จ้า นาวิน เฮ็ดข้อสอบอันนี้เสร็จแล้ว เอาชุดนี้ไปเฮ็ดอีก
อีแม่ หนูอยากนอนแล้ว
เฮ็ดแล้วแล้วจั่งนอน แล้วอีหยังนี่ เขียนอีหยัง ลบออกเขียนใหม่เดี๋ยวนี้เลย เร็วๆ มันสิได้นอนบ่มื้อเนี่ย จักแม่นเขียนอีหยังเนาะ สอนบ่จื่อบ่จำอีหลีเดะ เขียนก็บ่ตรงสอนจักว่าจักเทื่อแล้ว มันสิได้นอนบ่เฮ็ดใหม่เร็วๆ ป๊าด ค่าเรียนซัมเมอร์มันแพงปานนี้เลยติครู
ฟ้า เฮาจนอิหยังก็จนได้เดะ แต่เฮาอย่าจนการศึกษาความรู้ ถ้าฟ้าบ่สมัครเรียนให้ลูกเด้อ เด็กน้อยที่เอื้อยสอนออกไปน่ะ มันสิกลายเป็นคู่แข่งของลูกฟ้าเบิดเลยเดะ ลองคิดเบิ่งดีดี
ก็แม่นคือครูว่าล่ะเนาะ อีหลีล่ะ ไผสิอยากให้ลูกแพ้ตั้งแต่จุดเริ่มต้น เราต้องช่วยให้ลูกเติบโต
เก้าหนึ่งเป็นเก้า เก้าสองสิบแปด เก้าสามยี่สิบเจ็ด เก้าสี่
อีหยังเก้าสามยี่สี่บ่แม่นติ ตอนเรียนนี่บ่ได้ตั้งใจเรียนเลยแม่นบ่
หนูตั้งใจอีหลีอยู่เด้แม่เก้าสามยี่สิบเจ็ดอีหลี
บ่ผิดแล้วยังสิมาเถียงอีก
หน้าบ่ได้ผิดแม่นั่นนะผิด
เจ้าเจ้าน่ะผิดอีหลีเด้
เมืองติล่ะ ลูกเจ้านั่น ไปเมืองเอาพุ่น ฝ่าก็สิเมืองเอาว่าไหวแล้วล่ะ
แต่เจ้าน่ะผิดอีหลีเด้
หมายความว่าจังไดไอ้โชค เออ ให้มันผิดแต่ฟ้านี่ล่ะ
โอ้ย นี่ เจ้าเบิ่งนี่ นี่ เจ้าน่ะจำผิดเก้าสามยี่สิบเจ็ดนี่ นี่เราเมื่อก่อนที่เจ้าบอกว่ารู้เห็นเทียนชาตินี่มันบ่แม่นสำนวนข่อยนี่ไปค้นเบิ่งแล้วมันเป็นสำนวนอีหลี
เอามันเปลี่ยนไปได้จังไดฟ้าคือบ่เคยได้ยินมาก่อน
แต่มันเป็นไปแล้วเจ้าบ่เห็นอิหยังตินี่ข่อยว่าเจ้านี่เข้มงวดกับลูกเกินไปเลย เดี๋ยวเนี้สื่อการเรียนการสอนมันไปฮอดไสแล้ว คันเจ้าอยากให้ลูกเรียนเก่งอีหลีนี่เจ้าก็ต้องเปลี่ยนวิธีการสอนให้มันตามยุคตามสมัยคือกัน
อ้ายนี่ฟ้าต้องเปลี่ยนไปแบบใดอ้ายหรือหรือว่าฟ้าต้องจองเรียนพิเศษให้ลูกเลยบ่ ฟ้าไปเมืองมาแล้วเดะมันอาจสิแพงแหน่แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
บ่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 ต้องเว้าบ่ต้องเว้าหลายนี่ เบิ่งนี่ เดี๋ยวนี้นี่ แค่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวมันก็สามารถเรียนรู้ได้รอบโลกแล้ว บางเทื่อเด็กน้อยเล่นโทรศัพท์น่ะมันอาจสิบ่ได้เล่นเกมจิกหลิกจอกหลอกก็ได้มันอาจสิหาความรู้แบบนี้ก็ได้ที่ข้อยบอกข้อยเฮ็ดแบบเนี้ยมันก็เพื่อครอบครัวเราเดะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ นั่นน่ะเจ้าเฮ็ดให้ลูกไห้น่ะ เฮ็ดใดบาดนี้คันลูกเรานี่ เรียนแบบเนี้ยมันสิเก่งได้จั่งใด เรียนไปมันก็บ่มีความสุข
โดนแล้วที่บ่ได้เห็นลูกมีความสุขแบบนี้ บ่น่าใช้วิธีบังคับลูกเลย
สีเหลือง
Yellow
บู๊ยเก่งเด้อวะ
เย้หลามีครูสอนใหม่แล้ว
ครูคนใดล่ะลูก
ครูคนนี้
นี่ หลานบ่วะสมัยพ่อกับแม่เรียนนี่มันบ่ได้เห็นอิหยังแบบนี้เนาะ สมัยนี้นี่สื่อการเรียนการสอนนี่หลากหลาย สุดยอดเลยหลานนี่เก่งที่สุดเลยเก่งกว่าพ่ออีก
เก่งกว่าแม่อีก
อืมสุดยอดอีหลีนะ
ที่ผ่านมาแม่ผิดเองที่แม่บังคับลูก แม่ขอโทษเด้อ อย่าเครียดให้แม่เด้อลูก
หล้าบ่เครียดแม่ดอก หล้าก็รักแม่คือกัน
อุ้ยหักคอนำแหน่มากันไหน